เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับ Cat Lucky กับเกมสล็อตโรมาของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะฮะ มา วัดเชิงกันหน่อยรอบนี้ทุน200ยังอยู่ในช่วงคอนเทนต์สล็อตทุนน้อยกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีหรอกนะสล็อตแตกง่ายอย่าคาดหวังครับถอดสมองทิ้งไปกับช่องนี้เลยจริงๆ EP นี้ สเต็ปครูบาอาจารย์ bet 6และเทอร์โบสลับกันไปสลับกันมา บอกว่าแล้วแต่ความรู้สึกเลยครับ <laughs> มันฝากความหวังไว้อะ เครียดนะเนี่ย ไม่ทำให้คาดหวัง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนนะ และสิงโตสิงตรงโอ้โหแล้วไปอยู่อะไรตรงนู้นแล้ว ไอ้หนุ่มเอ้ย ไปเทอร์โบสลับหน่อยแล้วกัน วัดเชิงตึง ตัวตึงพระราม 7นี่อ่ะ เทอร์โบออกก่อนเลย <laughs> ไปไกลๆก่อนเลยตอนนี้ เหลือจะเชื่อ แล้วเทอร์โบไงถ้าไม่เทอร์โบมันเงียบมันก็ต้องเทอร์โบดิวะ เทคนิคครูบาอาจารย์เราอย่าลบหลู่นะเว้ย ตอนนี้มัน เงียบเหงาเศร้าซึม <laughs> เงียบเหงาเศร้าซึมเว้ยเหี้ย ลิ้นพันลิ้นเหลวกันหมดแล้ว <laughs> รั่วเลยคุณผู้ชม ไปกันต่อ สลับเทอร์โบหน่อยละกันทุน200ใช้สอยอย่างประหยัดเว้ย ของจริง ของจริงมาขิงกันหน่อยดิ โอ้โห นี่ตรงนี้ ค่อยเป็นค่อยๆไป แต่ตอนนี้ขอขึ้นแดนบวกก่อนได้ไหม หรือว่าต้องเบ็ด9ไม่ได้ครับทุนเรามีจำกัดนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห และใจกันจะลงสวยดีอย่างนี้ แล้วฟื้นหรือเปล่า free spin จะเข้าไหม ทำไมไม่ลงโล่ตรงนี้ ไม่เข้าใจ โอ้โห ตัดทุกช่องทางจริงว่ะ โรม่า มาหน่อยดิ เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วบาน องุ่นมานี่องุ่นมางั้นนี่ ได้ขวานต่อ หล่อเท่ เฮ้ย มันใช่ มัน ไปกันต่อ รออะไรล่ะ เคลียร์ใจกันออกแล้วเอาโล่มลงแทนได้ปะ นี่โบนัสยังไม่เห็นเลยนะ free spin ก็ยังไม่เห็นเลยนะ EP นี้ สูตรครูบาอาจารย์ วัดเชิงตึงว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไหลๆมา แล้วไม่เข้า free spin สักทีวะอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะหรือว่า bet 6มันไม่ใช่วะท่านผู้ชม งั้น bet 9ไปเลย เต็มจำนวนนะ โอ้ยไม่เป็นงานเลยโว้ย ไอ้หนุ่ม งั้นก็เทอร์โบเลยแล้วกัน มันผิดแผนนะ เฮ้ย เงียบเกินพอ bet 9แล้วเงียบกริบ ถ้าขวานลงต่อก็อาจจะมีลุ้นนิดๆหน่อยๆนะ อุ้ยล้างกระดานไปทีแต่ว่าได้น้อยไปหน่อย แต่เอาหมดครับ ไม่หมิ่นอยู่แล้ว เราต้องศรัทธา โอ้โหต้องร้องอ่ะ <laughs> ร้องโอดร้องโอยเลยทีเดียว อาจารย์ช่วยด้วย ขอเข้าโบนัสหน่อยเถอะ โอ้โห ลูกพี่มาอย่างนี้ผมจะเหลืออะไรแล้ว ถามจริง
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน